จำไว้นะครับ ถ้ายอมแพ้ จะประสบความสำเร็จได้อย่างไร ขอแค่หลีกเลี่ยงสิ่งที่บั่นทอนจิตใจ มองหาและชื่นชมแต่สิ่งที่สวยงาม คิดและทำในสิ่งที่สร้างสรรค์ จะทำให้วันของเราสดใสและก็มีค่า อย่าหลงคำชม อย่าตรมกับคำด่า อย่าโกรธ ถ้าโดนด่าว่า อย่าประหม่า ถ้าโดนชม อย่ามีความสุขเพียงเพราะคำชมของใคร และก็อย่าเสียใจกับคำด่าของคนอื่น ชีวิตควรยืนด้วยขาของตัวเองครับ ไม่ใช่ยืนด้วยปากของคนอื่น จำไว้นะครับ